เคยรู้สึกไหมครับว่าทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยก็เก่งแต่กลับไม่มั่นใจในตัวเองเลย บางทีปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความสามารถนะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเรามองตัวเองยังไงต่างหาก Self-Concept นะครับคือภาพที่เรามีต่อตัวเอง เป็นคำตอบของคำว่าฉันคือใคร เช่น เราอาจจะคิดว่าฉันเป็นคนเงียบๆ ฉันชอบวาดรูป หรือฉันเรียนพอใช้ได้ เหมือนกับเราเขียนสารานุกรมเกี่ยวกับตัวเองมาเล่มหนึ่ง แต่ Self-Esteem เนี่ยคือการวิจารณ์ของสารานุกรมนั้นครับ เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ เราพอใจไหม เราเห็นคุณค่าของตัวเองแค่ไหน บางคนนะครับมี Self-Concept เนี่ยชัดว่าเราเก่ง มีความสามารถ แต่กลับมี self-esteem ต่ำครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังดีไม่พอ นี่แหละที่เราเรียกว่า imposter syndrome เรารู้ว่าเราทำได้ แต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองปลอม กลัวคนอื่นจับได้ว่าความสำเร็จที่มีเนี่ยมันแค่ฟลุก ถ้าอยากรู้จักตัวเองให้แม่นขึ้น ลองเช็คแบบนี้นะครับว่า ฉันคือใครเขียนคำคุณศัพท์ที่บอกตัวตนครับ ฉันชอบอะไร ฉันไม่ชอบอะไร จุดแข็งของเราเนี่ยคืออะไร แล้วจุดอ่อนล่ะ มันคืออะไร ลองสร้าง mood board ที่เป็นตัวเองดู แล้วถ้ารู้สึกว่ามีมุมมองลบกับตัวเองอยู่ ลองฝึกแบบนี้ดูนะครับ พูดกับตัวเองให้ดีขึ้นครับ ลองจดบันทึกความสำเร็จเล็กๆทุกวัน ท้าทายความคิดแย่ๆด้วยข้อเท็จจริง แล้วก็ปรับภาพตัวเองในฝันให้เป็นจริงได้ Self-Concept นะครับ มันคือการที่เราคิดว่าเราเนี่ยเป็นใคร ส่วน Self-Esteem เนี่ยมันคือเราพอใจแค่ไหนกับสิ่งนั้น และเมื่อสองอย่างนี้มันสอดคล้องกันนะครับ เราจะมั่นใจขึ้น เราจะรักตัวเองมากขึ้น และพร้อมไล่ล่าตามเป้าหมายโดยไม่ต้องกลัวใครเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้น้องทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง กล้าฝัน กล้าเห็นตัวเองดีขึ้น รักตัวเองมากขึ้นในทุกวัน เรามี self-love เราสามารถสร้าง self-care ได้แล้วนะครับ เราก็แค่ลองสร้าง self-love ขึ้น เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขอให้น้องทุกคนมั่นใจในตัวเอง แล้วก็รักตัวเองนะครับ เจอกับ The Study เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากกดติดตามพวกเราไว้ครับ แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ See you again.